สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกสถานการณ์การเมืองไทยนะครับ ซึ่งณเวลานี้ต้องบอกว่ายังมีความไม่แน่นอนสูงมากๆเลย
ค่ะ หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้คุณแพทองธารชินวัตรพ้นจากตำแหน่งนายกไป ผลก็คือครม.ทั้งคณะก็ต้องพ้นไปด้วยตามมาตรา 167 นะคะ
ครับ กลายเป็นรัฐบาลรักษาการไปโดยปริยาย ตอนนี้ก็มีคุณภูมิธรรมเวชชัยทำหน้าที่เหมือนกับเป็นหัวหน้ารัฐบาลชั่วคราวไปก่อน
และแน่นอนค่ะคำถามใหญ่ที่ทุกคนถามกันตอนนี้ก็คือ แล้วใครล่ะจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ของไทย อันนี้เป็นโจทย์ที่ยากจริงๆ
วันนี้เราเลยจะมาลองสำรวจภาพรวมกันดูนะครับ จากข้อมูลข่าวสารบทสัมภาษณ์บทวิเคราะห์ต่างๆ ที่ออกมา เป้าหมายก็คือ อยากจะทำความเข้าใจผู้เล่นหลักๆ ตอนนี้
ค่ะ ก็จะมีพรรคเพื่อไทยที่เพิ่งเสียตำแหน่งไป พรรคประชาชนที่ ตอนนี้กลายเป็นตัวแปรสำคัญจริงๆ แล้วก็พรรคภูมิใจไทยที่ก็เสนอชื่อคุณอนุทินชาญวีรกูล พร้อมชิงตำแหน่งเหมือนกัน
ทางเลือกหลักๆ ที่พอจะมองเห็นตอนนี้ก็ดูเหมือนจะมีอยู่2ทางใหญ่ๆ ใช่ไหมครับ
ค่ะ หลักๆก็คือ 1. พยายามรวมเสียงสสในสภาผู้แทนให้ได้เกินครึ่งเพื่อโหวตเลือกนายกคนใหม่ไปเลย
กับอีกทางคือ 2. ยุบสภา คืนอำนาจให้ประชาชนเลือกตั้งใหม่หมดเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งแต่ละทางนี่โอ้โห กระบวนการเงื่อนไขการคำนวณทางการเมืองนี่ซับซ้อนต่างกันเยอะเลยค่ะ
งั้นเรามาเริ่มที่พรรคเพื่อไทยกันก่อนเลย ในฐานะพรรคที่เพิ่งพ้นจากตำแหน่งแกนนำแต่ก็ยังเป็นรัฐบาลรักษาการอยู่ ตอนนี้เหมือนมีกระแสพูดถึงเรื่องยุบสภาอยู่เรื่อยๆนะครับ
ใช่ค่ะ เริ่มมาจากที่คุณสุรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคให้สัมภาษณ์ ตอนแรกก็ทำนองว่ากระบวนการยุบสภามันเริ่มไปแล้วทำเอาฮือฮากันไปพักหนึ่งเลย
ครับ ผมก็เห็นข่าวอยู่เหมือนกัน ตกใจนิดหน่อย
ค่ะ แต่ว่าหลังจากนั้นคุณสุรวงศ์ก็ออกมาโพสต์ชี้แจงแล้วนะคะ ว่าจริงๆหมายถึงว่าการคืนอำนาจให้ประชาชนอาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดแค่นั้นเอง ยังไม่ได้มีการดำเนินการทูลเกล้าขอยุบสภาอะไร
แต่การที่แกนนำพรรคออกมาพูดเรื่องนี้ช่วงนี้มันก็น่าคิดนะครับว่าจริง ๆ แล้วเพื่อไทยมองว่าตัวเองได้เปรียบหรือเสียเปรียบถ้าต้องเลือกตั้งใหม่ตอนนี้ โดยเฉพาะหลังคำวินิจฉัยศาลนะครับ
นั่นสิคะ เป็นคำถามเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญมาก ปกติพรรคที่เป็นรัฐบาลรักษาการ มักจะยุบสภาตอนที่คิดว่าตัวเองคะแนนนิยมดี หรือจังหวะได้เปรียบคู่แข่งมากๆ
ครับ
แต่เพื่อไทยตอนนี้ สถานการณ์มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ การยุบสภาอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ให้ผลบวกก็ได้นะ แล้วก็ยังมีการเคลื่อนไหวของคุณทักษิณที่เข้ามาพรรคอีก อันนี้ก็ตีความกันไปต่างๆนานา
เรื่องคุณทักษิณนี่ก็ถูกจับตามองเยอะ ทั้งเรื่องให้กำลังใจหรือว่าเข้ามาจัดทัพภายในอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็มีข่าวเรื่องความผิดหวังในตัวคุณธรรมนัสพรหมเผ่าด้วย อันนี้ก็น่าสนใจ
ประเด็นคุณธรรมนัสนี่สะท้อนอะไรได้บ้างครับในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญ
ก็น่าจะสะท้อนรอยร้าวหรือความไม่ไว้วางใจที่อาจจะมีอยู่ภายในขั้วอำนาจเดิมนะคะ คือการที่นักการเมืองระดับแกนนำอย่างคุณธรรมนัสถูกมองว่าอาจจะคุมไม่ได้ หรือมีความไม่แน่นอนสูงเนี่ย มันก็ส่งผลต่อสมการการตั้งรัฐบาล หรือแม้แต่การรักษาความเป็นปึกแผ่นในพรรคเอง
ครับ เข้าใจได้
ส่วนแคนดิเดตนายกที่ยังเหลือในบัญชีเพื่อไทยตอนนี้ก็คือคุณชัยเกษมนิติสิริ แม้ท่านจะมีประสบการณ์ แต่ก็มีคนตั้งข้อสังเกตเรื่องสุขภาพ เรื่องความพร้อมอยู่เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยที่พรรคต้องคิดหนักค่ะ
พอเพื่อไทยดูยังไม่นิ่งเท่าไหร่เนี่ย บทบาทของพรรคประชาชนเลยยิ่งเด่นชัดขึ้นมาเลยนะครับ กลายเป็นว่าทุกสายตาจับจ้องไปที่พรรคนี้หมดเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ พรรคประชาชนในฐานะพรรคอันดับ2ตอนนี้กลายเป็นเหมือนผู้กุมชะตา หรือ Kingmaker จริงๆ เสียงสสของพรรคมีน้ำหนักพอที่จะชี้ขาดได้เลยว่าจะหันไปทางไหน หรือจะใช้พลังต่อรองเพื่อดันเป้าหมายอื่น เช่น การยุบสภาอย่างที่ว่า
ตอนแรกมีข่าวลือหนาหูมากเลยนะครับ ว่าพรรคประชาชนจะไปหนุนคุณอนุทินจากภูมิใจไทย
ค่ะ ข่าวแรงมาก แต่ล่าสุดพรรคก็แถลงเป็นทางการแล้วนะคะว่ายังไม่มีมติใดๆทั้งสิ้น ตอนนี้กำลังอยู่ในกระบวนการรวบรวมความเห็นจากสสแล้วก็สมาชิกพรรคทั่วประเทศเลย คาดว่ากกบห.จะมีมติสุดท้ายวันที่ 3 กันยายนนี้
อ๋อ วันที่ 3 นี้
ค่ะ แต่การที่มีข่าวลือออกไปก่อนแล้วพรรคต้องมาตามแก้ข่าวเนี่ย มันก็ทำให้คนตั้งคำถามเหมือนกันนะ ถึงความเป็นระบบหรือความเป็นมืออาชีพในการสื่อสารภายในพรรคก็สร้างความสับสนให้ผู้สนับสนุนไม่น้อยเลย
แต่เป้าหมายหลักที่พรรคประชาชนเคยพูดไว้ คืออยากได้นายกที่เข้ามาเพื่อนำไปสู่การยุบสภา แล้วก็แก้รัฐธรรมนูญ อันนี้ยังเป็นธงหลักอยู่ไหมครับ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะถ้ายึดตามเป้าหมายนี้นะ การจะหนุนใครเป็นนายกก็ต้องดูว่าใครจะตอบโจทย์นี้ได้ดีที่สุด มีคนวิเคราะห์ว่าพรรคประชาชนอาจจะมองว่าการร่วมงานกับภูมิใจไทย ซึ่งพรรคเล็กกว่าอาจจะทำให้ตัวเองมีอำนาจต่อรองแล้วก็คุมทิศทางได้ง่ายกว่า
เทียบกับเพื่อไทยที่ใหญ่กว่า แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกันมานาน
ใช่ค่ะ ทั้งเคยร่วมมือทั้งเคยขัดแย้งกันมา แล้วก็อย่าลืมเรื่องความไม่ไว้วางใจจากบทเรียนในอดีตด้วย โดยเฉพาะเรื่องงูเห่าที่เคยเป็นแผลลึกของพรรคมาก่อน
ครับ เรื่องงูเห่านี่สำคัญเลย ต้องขยายความนิดนึงเผื่อบางท่านอาจจะลืมไปแล้ว
ค่ะ มันคือเหตุการณ์ในอดีตสมัยพรรคอนาคตใหม่ที่มีสสจำนวนหนึ่งโหวตสวนมติพรรคหรือย้ายขั้วไปเลย เหตุการณ์นั้นมันสร้างความเสียหายหนักมาก แล้วก็เกิดเป็นความหวาดระแวงที่ฝังใจมาถึงตอนนี้เลยค่ะ
ดังนั้นการจะตัดสินใจร่วมงานกับใคร โดยเฉพาะพรรคที่อาจจะเคยมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนั้น ยิ่งต้องคิดเยอะเป็นพิเศษ
ที่สุดเลยค่ะ ต้องรอบคอบมาก ๆ เพื่อไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย
ในขณะเดียวกันทั้งฝั่งพรรคภูมิใจไทยเอง ก็ดูจะเตรียมพร้อมเต็มที่เลยนะครับ กับการเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
ชัดเจนมากค่ะ ภูมิใจไทยเสนอชื่อคุณอนุทิน แล้วก็มีข่าวว่าเตรียมการเรื่องนโยบายไว้แล้ว ทั้งกรอบทำงาน 120 วันแรก แผนครมสัญจรอะไรพวกนี้ แสดงถึงความมั่นใจความพร้อมเต็มที่ค่ะ
ครับ ดู active มาก
ที่สำคัญคือเขาประกาศจุดยืนเลยว่าจะเร่งแก้รัฐธรรมนูญตามที่เคยตกลงกับพรรคประชาชนไว้ แล้วก็ยังพูดถึงการปลดล็อกกฎหมายกระจายอำนาจด้วย ซึ่งอันนี้มันสอดคล้องกับแนวทางของพรรคประชาชนพอดี
การที่พรรคกล้าธรรมของคุณนฤมลภิญโญสินวัฒน์ออกมาประกาศหนุนคุณอนุทิน อันนี้ก็เป็นการส่งสัญญาณเสริมทัพด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็เป็นการตอกย้ำภาพความพร้อม แล้วก็เสียงสนับสนุนที่มี คือในทางการเมืองบางทีภาพลักษณ์เรื่องความตรงไปตรงมา ความชัดเจนในการดีลเนี่ย มันก็อาจจะเป็นแต้มต่อได้
อืม
ซึ่งบางคนอาจจะมองว่าคุยกับคุณอนุทินกับภูมิใจไทยอาจจะซับซ้อนน้อยกว่าเทียบกับเพื่อไทย ที่มีปัจจัยภายนอกเยอะกว่า คุณอนุทินเองก็เคยให้สัมภาษณ์เปิดทางไว้ว่า แม้หลักการพรรคอันดับหนึ่งควรได้เป็นนายก แต่สถานการณ์ตอนนี้มันก็ต้องหาทางออกให้ประเทศ
ครับ
ซึ่งหลายคนก็ตีความว่าเป็นการเปิดช่องให้พรรคอันดับรองขึ้นมาได้
ประมาณนั้นนะครับ นายกคนใหม่จริง ๆ ขั้นตอนมันเป็นยังไงบ้างครับ ตามกติกาหลักๆ ครับ
ถ้าเอาตามกติกาหลักที่ใช้ในสภาผู้แทนนะคะ กระบวนการหลักๆก็คือ 1. ต้องมีพรรคการเมืองที่มีสสอย่างน้อย 25 คน เสนอชื่อคนที่จะเป็นนายก จากบัญชีแคนดิเดตที่แจ้งกกตไว้ตอนเลือกตั้งนะคะ
ครับ
2. ชื่อที่เสนอเนี่ยต้องมีสสรับรองอย่างน้อย 1 ใน 10 ของสสทั้งหมดที่มีอยู่ตอนนี้ ก็ประมาณ 50 เสียง
50 เสียงรับรอง
3. จากนั้นก็ประชุมสสลงมติกันเลย เป็นการลงคะแนนแบบเปิดเผย ขานชื่อทีละคน คนที่จะชนะต้องได้เสียงเกินครึ่งหนึ่งของสสทั้งหมดที่มีอยู่ณตอนนี้ คือ 492 คน ก็ต้องได้ 247 เสียงขึ้นไปค่ะ
247 เสียง
4. พอได้ผู้ชนะแล้วประธานสภาก็จะนำชื่อขึ้นทูลเกล้าเพื่อธงแต่งตั้งต่อไปค่ะ
คุณอนุทินของภูมิใจไทย แล้วก็คุณจุรินทร์ของประชาธิปัตย์ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะ รายชื่อเหล่านี้คือคนที่มีสิทธิ์ตามบัญชี แต่ต้องหมายเหตุไว้นิดนึงนะคะ ว่ารัฐธรรมนูญปัจจุบันเนี่ยมันยังมีบทเฉพาะกาลอยู่ ที่ให้สวชุดปัจจุบันร่วมโหวตนายกได้ในช่วง 5 ปีแรก
อ๋อ ยังมีเรื่องสวอยู่
ค่ะ ถ้าใช้กลไกนั้นต้องใช้เสียงทั้งสสและสวรวมกันให้เกิน 375 เสียง แล้วก็ยังมีช่องพิเศษตามมาตรา 272 อีก ที่อาจจะเปิดทางให้เลือกนายกนอกบัญชีได้เลย ถ้าสมาชิกรัฐสภา 2 ใน 3 คือ 500 เสียงเห็นชอบ
โอ้500 เสียง
ค่ะ แต่ดูเหมือนว่าการคุยกันตอนนี้ส่วนใหญ่จะโฟกัสไปที่การหาเสียงในสภาผู้แทนเองให้ได้ 247 เสียงเป็นหลักมากกว่านะคะ
เข้าใจครับ นั่นคือฝั่งโหวตนายก แล้วถ้าเป็นทางเลือกยุบสภาล่ะครับ อันนี้มีประเด็นกฎหมายอะไรที่ยังถกเถียงกันอยู่ไหมครับ เห็นว่าเรื่องอำนาจนายกรักษาการนี้ความเห็นยังต่างกัน
อันนี้เป็นประเด็นร้อนเลยค่ะ คือคุณภูมิธรรมเวชยชัย ท่านยืนยันว่าในฐานะปฏิบัติหน้าที่แทนนายกเนี่ยมีอำนาจเต็ม รวมถึงอำนาจยุบสภาด้วย
ครับ
แต่ทางสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา โดยเลขาธิการคุณปกรณ์นิลพันธ์ ท่านก็เคยให้ความเห็นไว้ก่อนหน้านี้ แล้วก็ยังยืนยันความเห็นเดิมว่า นายกที่อยู่ในสถานะรักษาการเนี่ยไม่น่าจะมีอำนาจยุบสภาได้
อ้าว งั้นถ้าเกิดมีการเสนอขอยุบสภาจริง ๆ ขึ้นมา อาจจะต้องไปจบที่ศาลรัฐธรรมนูญตีความอีก
มีความเป็นไปได้สูงมากค่ะ ซึ่งก็จะทำให้กระบวนการมันยืดเยื้อไปอีก เพิ่มความไม่แน่นอนเข้าไปอีก นอกเหนือจากข้อกฎหมายแล้วนะคะ การที่เพื่อไทยชูเรื่องยุบสภาขึ้นมา มันก็ถูกมองในเชิงการเมืองด้วย ว่าเป็นการขู่หรือตั้งใจจริง หรือแค่โยนหินถามทาง
ครับ ซึ่งก็น่าสังเกตว่าทางพรรคประชาชนเองก็ดูจะไม่ได้ปิดประตูเรื่องยุบสภาเท่าไหร่
ใช่ค่ะ อาจจะมองว่าเป็นอีกทางที่จะไปสู่เป้าหมายเรื่องแก้รัฐธรรมนูญได้เหมือนกัน
ไหนๆพูดถึงแคนดิเดตนายกแล้ว ขอถามคำหนึ่งครับคำว่านายกคนนอกที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ในการเมืองไทยเนี่ย มันหมายถึงอะไรกันแน่ครับ
ก็ตรงตัวเลยค่ะ นายกคนนอกคือนายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้เป็นสสไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยตรง ซึ่งรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยเปิดช่องทางนี้ไว้เพราะไม่ได้กำหนดว่านายกหรือรัฐมนตรีจะต้องเป็นสส
อ๋อ คือไม่จำเป็นต้องเป็นสสก็ได้
ใช่ค่ะ ดังนั้นแคนดิเดตที่มีชื่อในบัญชีตอนนี้แม้บางคนจะไม่ได้เป็นสสก็สามารถได้รับเลือกเป็นนายกได้ตามรัฐธรรมนูญนี้เลยค่ะ
ในอดีตเราก็เคยมีนายกแบบนี้มาแล้วใช่ไหมครับ
มีค่ะ ตัวอย่างชัดๆ ก็พลเอกเปรมติณสูรานนท์ในยุคที่เรียกว่าประชาธิปไตยครึ่งใบ แต่ก็มีอีกกรณีที่สร้างภาพจำเชิงลบให้กับคำนี้มากๆ คือพลเอกสุจินดาคราประยูร
ครับ กรณีพฤษภาธมิฬ
ใช่ค่ะ การขึ้นสู่ตำแหน่งโดยไม่ได้เป็นสสตอนนั้นกลายเป็นชนวนเหตุการณ์พฤษภาทมิฬปี 35 ทำให้คำว่านายกคนนอกมันมีความละเอียดอ่อน แล้วก็มักจะถูกโยงกับเรื่องความชอบธรรมทางประชาธิปไตยอยู่เสมอ
ซึ่งนั่นก็พาเรามาสู่ประเด็นเรื่องความไว้วางใจ หลักธรรมาภิบาล ซึ่งดูจะเป็นหัวใจสำคัญของสถานการณ์ตอนนี้เลยนะครับ โดยเฉพาะหลังคำวินิจฉัยศาลที่พูดถึงเรื่องคุณสมบัติ ความซื่อสัตย์จริยธรรมอะไรพวกนี้
ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าคำวินิจฉัยนั้นกระทบแรงมากต่อความชอบธรรมของพรรคเพื่อไทยในการเป็นแกนนำรัฐบาล มันเปิดประเด็นให้สังคมให้พรรคอื่นตั้งคำถามถึงความเหมาะสม แล้วก็กลายเป็นปัจจัยสำคัญในการต่อรองทางการเมืองตอนนี้เลย
ประกอบกับบทบาทของคุณทักษิณที่ก็ยัง มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลัง แล้วก็ปัญหาความไว้ใจในนักการเมืองบางกลุ่ม อย่างคุณธรรมนัสที่ว่าไป มันยิ่งทำให้ภาพลักษณ์เพื่อไทยในสายตาบางกลุ่ม อาจจะดูสั่นคลอน
ใช่ค่ะ และนั่นอาจจะทำให้เกิดการเปรียบเทียบกับแคนดิเดตอีกฝั่งคือคุณอนุทิน ซึ่งบางฝ่ายอาจจะมองว่าดูชัดเจน หรือคาดการณ์ได้มากกว่าหรือเปล่า แม้ว่าแต่ละคนก็จะมีจุดแข็งจุดอ่อนต่างกันไปนะคะ
ครับ
สำหรับพรรคประชาชนเอง อันนี้คือโจทย์ยากมากๆ ต้องชั่งน้ำหนักเลยค่ะ ระหว่างความจำเป็นต้องหาพันธมิตรเพื่อเดินหน้าประเทศ กับความเสี่ยง ความหวาดระแวงจากบทเรียนราคาแพงในอดีต
มีอีกประเด็นที่น่าสนใจคือ สถานการณ์ตอนนี้มันไปสอดคล้องกับเสียงเรียกร้องเรื่องการปฏิรูปการเมืองที่เราได้ยินกันมาเรื่อยๆด้วยนะครับ
เชื่อมโยงกันมากเลยค่ะ แนวคิดเรื่องปฏิรูปการเมืองเนี่ย ถ้าอิงตามที่สถาบันพระปกเกล้าเคยเสนอไว้ ก็คือความพยายามจะแก้ปัญหาที่มันหยั่งรากลึกในระบบการเมืองไทย ทั้งเรื่องความซื่อสัตย์ของนักการเมือง ประสิทธิภาพการบริหาร การคุ้มครองสิทธิเสรีภาพประชาชน ซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะพุ่งเป้าไปที่การแก้กติกาหลัก คือรัฐธรรมนูญ กฎหมายประกอบต่างๆ
การที่ทั้งภูมิใจไทยทั้งประชาชน ต่างก็ชูธงเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ ก็เหมือนการตอบรับแนวคิดนี้
ถูกต้องค่ะ มันเลยกลายเป็นเหมือนจุดร่วมสำคัญที่ใช้ในการเจรจา แล้วก็อาจจะเป็นเงื่อนไขหลักที่พรรคประชาชนใช้ตัดสินใจเลยว่าจะหนุนใคร ใครให้คำมั่น ให้ความจริงใจในเรื่องนี้ได้ ก็อาจจะได้เสียงสนับสนุนไป แต่แน่นอนคำพูดกับการกระทำจริงก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะ
สุดท้ายครับ มาดูที่กระแสสังคม ความรู้สึกประชาชนกันบ้าง ตอนนี้เรื่องการเมืองนี่เป็น Talk of the Town จริง ๆ นะครับ
ตอบแบบสอบถาม ประมาณ 74% ตอบว่ารับได้ถ้าพรรคประชาชนจะโหวตให้คุณอนุทินเป็นนายก
โห 74%เลยเหรอครับ
ค่ะ ตัวเลขนี้ก็ตีความได้หลายอย่างนะคะ อาจจะสะท้อนว่าคนส่วนหนึ่งอยากเห็นการเมืองเดินหน้า มีรัฐบาลใหม่เร็วๆ หรืออาจจะมองว่านี่คือทางออกที่แบบว่าเป็นไปได้มากที่สุดแล้วในตอนนี้
แต่ในทางกลับกันตอนมีข่าวลือหลุดมาแรกๆพรรคประชาชนก็โดนฐานเสียงตัวเองวิจารณ์หนักเหมือนกันนี่ครับ
นั่นก็แสดงให้เห็นความซับซ้อนในความคิดเห็นของประชาชนเหมือนกันค่ะ คือฐานเสียงของพรรคประชาชนเองก็มีความคาดหวัง มีความอ่อนไหวต่อการตัดสินใจทางการเมือง โดยเฉพาะการจะไปจับมือกับพรรคที่อาจจะมีอุดมการณ์หรือภาพลักษณ์ต่างกัน การตัดสินใจของกกบห.พรรควันที่ 3 กันยายนนี้ เลยต้องคิดถึงแรงสะท้อนจากฐานเสียงตัวเองมากๆ ควบคู่ไปกับการคำนวณผลทางการเมืองและทิศทางประเทศ
สรุปแล้วนะครับ จุดสำคัญที่เราต้องจับตาดูกันใกล้ชิดเลยก็คือ การตัดสินใจของพรรคประชาชนในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ ว่าจะเลือกทางไหน
ค่ะ ทางเลือกหลักๆ ก็ยังเป็นการตัดสินใจว่าจะหนุนแคนดิเดตคนไหนเป็นนายก ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนจะมีน้ำหนักไปที่คุณอนุทิน หรือคุณชัยเกษม หรือจะเลือกดันให้เกิดการยุบสภา ซึ่งอันนี้ก็ยังมีประเด็นกฎหมายการเมืองที่ต้องเคลียร์กันอีก
สถานการณ์ตอนนี้ก็เลยยังคงแบบว่าเปราะบางแล้วก็ไม่แน่นอนสูงมาก เกี่ยวพันทั้งเรื่องสมดุลอำนาจ ความไว้วางใจระหว่างพรรค การหาทางออกให้ประเทศ แล้วก็ทุกอย่างยังพลิกได้ตลอดเวลาจริง
ใช่ค่ะ เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญอีกครั้งของการเมืองไทยเลย การตัดสินใจครั้งนี้จะมีผลต่อภูมิทัศน์การเมือง ทิศทางการเมืองในระยะต่อไปแน่นอนค่ะ
ๆ สุดท้ายนี่ครับ มีประเด็นที่อยากชวนให้คิดต่อนะครับ ในเมื่อเป้าหมายที่หลาย ๆ ฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาชน ภูมิใจไทย หรือแม้แต่เพื่อไทยในบางจังหวะเองก็ตาม ต่างก็พูดในทำนองเดียวกัน คือเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ เรื่องคืนอำนาจให้ประชาชน ไม่ว่าจะด้วยวิธีเลือกนายกใหม่เพื่อไปยุบสภา หรือยุบสภาโดยตรงก็ตาม
คำถามที่น่าคิดมาก ๆ ก็คือ แล้วระบบการเมืองแบบไหนกันแน่ คือปลายทางที่สังคมไทยเรากำลังมองหาอยู่ แล้วกระบวนการทางการเมืองที่เข้มข้นที่เรากำลังเห็นกันอยู่นี้ล่ะคะ มันกำลังนำพาเราเข้าใกล้ หรือว่ากำลังพาเราเดินห่างออกจากเป้าหมายนั้นกันแน่
เป็นคำถามสำคัญที่ต้องติดตามหาคำตอบกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ